คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉินนะครับ สี่สิบห้า นาที ก่อนอื่นนะครับไปสรุปผลงาน คู่ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นฟุตบอลของลีกสกอตแลนด์นะครับ ก็ เซนต์จอห์นสโตนนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของแอนนันแอตแลนติกนะครับผลปรากฏว่าครึ่งนี้คู่นี้นะครับก็ ใบแดงเป็นเหตุนะครับเจ้าบ้านนะครับ ทีมต่อโดนใบแดงนาทีที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ จบด้วยการเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับก็แพ้ไปนะครับก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเอาคืนกันนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เป็นกลุ่มฟรีนะครับรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใคร แอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ที่เด็ด ห้า คู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกฟินแลนด์ดิวิชั่นสามนะครับลงแข่งขันเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเป็นการพบกันระหว่าง จิปโปนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคู พี เอส เยาวชนนะครับ เรามาดูผลงานตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมกันนะครับเจ้าบ้านจิปโปนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสิบเอ็ดเกมชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้สองยิงได้ยี่สิบหกเสียหก มียี่สิบห้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตาราง ส่วนทีมเยือนนะครับคู พี เอส เยาวชนนะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้วสิบเอ็ดเกม ชนะสองเสมอสามแพ้หกนะครับยิงได้สิบเอ็ดเสียยี่สิบมีเก้าแต้มอยู่อันดับที่สิบของตาราง สถิตินะครับทั้งคู่ก็พบเจอกันมาแค่สองเกมครับก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านจิปโปชนะไปได้ทั้งสองเกมนะครับก็ การันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกทั้งสองเกมนะครับ วันนี้เรามาดูราคาแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าบ้านจิปโปต่อสองลูกนะครับจ่ายน้ำล้นจ่ายน้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปได้ไหลลงนะครับขยับให้เจ้าบ้านจิปโปเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าลูกครึ่งควบสองจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้ทีมเยือนนะครับ เรามาดูสูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ สามจุดสองห้า นะครับจ่ายน้ำ ศูนย์ จุดเก้าห้า ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้ฝั่งต่ำนะครับปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลานะครับมีการขยับเหลือสามลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ทั้งสองฝั่งนะครับก็ ขยับเหลือสูงเต็มเวลาสามลูกนะครับจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ทั้งฝั่งสูงและฝั่งต่ำนะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับพูเสมอเต็มเวลาจ่าย หกจุดห้าศูนย์ พูทีมเยือนชนะจ่าย แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ปัจจุบันราคาพูนะครับได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะปรับเพิ่มขึ้นนะครับจ่าย หนึ่งจุดสองสอง พูเสมอเต็มเวลา จ่าย หกจุดสองห้า นะครับพูทีมเยือนชนะ จ่าย เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็จากเรทราคานี้นะครับผมจะให้ทัศนะว่าราคาพูชนะของหน้าบอลต่อจ่าย หนึ่งจุดสองสอง ของบอลที่ต่อลูกครึ่งควบสองนะครับก็ยังไม่ได้การันตีนะครับว่าหน้าบอลต่อนี้จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ ก็กระแต่การันตีนะครับการมีหนึ่งประตูจากหน้าบอลต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเรามาลุ้นประตูที่สองจากทั้งสองทีมกันนะครับ วี ไอ พี วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกจิปโบนะครับครึ่งคู่แรกครึ่งแรกไม่มานะครับยังครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับทาง สี่สิบห้า นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ สิบห้า บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ดห้าคู่ต่อวันเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด กันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก วี ไอ พี ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ